ตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถรีโว่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ 20 มิลข้างละ 4 แผ่นนะครับ แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ นี่ฮะแบกน้ำหนักอยู่ที่ 4 ตันได้สบายๆครับ ใส่กล่องโหลด 1 นิ้วด้วยนะครับ ให้ดูครับ ประมาณนี้ คันนี้เราลอง test น้ำหนักแล้วนะฮะลูกค้าลอง test ที่ 2-3 ตันลองดูนะครับ ลูกค้าไม่ได้ test เยอะนะครับ อยู่ทรงนี้กำลังสวยครับ ซุ้มล้อก็จะไม่สูงจนเกินไปเพราะว่าลูกค้าต้องการให้ท้ายต่ำนะครับ เดี๋ยวคันนี้เข้าไปใส่คอกนะครับ ท้ายก็จะต่ำลงมาอีกนิดนึงนะฮะ รถก็ไม่สูงสักเท่าไหร่ เป็นรถทรงเดิมนะฮะ ผมแนะนำลูกค้าแล้วว่าอย่าไปใส่ล้อที่ถ่างเยอะนะครับ ถ้าล้อมุดได้ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะได้ทำได้เตี้ยได้ด้วยนะครับ นี่ครับด้านหน้าก็จะเหลือช่วงเด้งให้นิดหน่อย เดี๋ยวคันนี้ไปใส่คอกก็จะยุบลงมาอีกนิดนึงนะครับ แหนบก็จะอยู่ทรงนี้เลยครับ 4 ตันแบกได้ครับ ลอง test น้ำหนักให้ลูกค้าได้ดู แต่ลูกค้า test แค่ 2 ตันนะครับ ก็โอเคนะฮะก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับการเสริมแหนบรถรีโว่4 ตันครับ ขอบคุณมากๆครับ รีโวครับรีโวนี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ ช่วงล่างสวยๆนะฮะแบกที่ 4 ตันได้ครับ เดี๋ยวคันนี้เขาจะไปใส่คอกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ